โอ้ยนี่ รอยครับ อันนี้รอยเท้าใหญ่อยู่ครับ เฮ้ยเชือกตึงเชือกตึงครับเชือกตึง เชือกตึงนั่นนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับช่องจักรวาลบ้านทุ่งครับ เช่นเคยครับผมไม่อะไรเยอะแยะมากมายครับ ออกมาดักหนูเหมือนเดิมครับช่วงนี้ก็อยู่กับ เรื่องหนูหนูครับ หลังจากที่กองข้าวไป คลิปที่แล้วก็หมานแหละสำหรับผม วันนี้ก็เลย จะออกมาหาดักครับ ดัก หมายนาร้างหน้าบ้านนี่แหละครับ หมายที่ผมมาถางกองข้าวด้วยแต่ว่าไม่ได้ตัวครับ หนูวิ่งร้องใส่ ดีจังเลย ก็เลยจะมา ซ้ำด้วยกับเหล็กครับผม รอยขุดกินรอยโกยกินเต็มเลย มาดูรอยกองข้าวเก่าด้วยครับว่ามันกินไหม โอ้ยกองกระจายครับกองข้าวผม นี่ครับ กระจายเลย ต้นกะเพราตายต้นหนึ่ง หนูมันกัดครับ ไปเดี๋ยวพาเดินดูก่อนครับผม หมายสวยอยู่วันนี้เอามา สิบหลังครับ กับเหยื่ออ่อยเหมือนเดิม ข้าวผสมรำ แล้วก็ สี่สิบดีกรีครับ ผสมกันเข้าไป นี่ครับ รอยกองข้าวยิงผมครับ กระจายมาแล้วแต่ว่าไม่มีขี้หนูครับ หมายก็นี่แหละครับ นาร้าง หน้าบ้านปีนี้หมายนี้ผมไม่ค่อยหมานเลยครับ ปกติหมายนี้จะได้เยอะอยู่ ปีนี้เงียบเลยผม นี่รอยใครมามัดอะไรไว้เนาะ ดูครับ นะ ไม่รู้เก่ารู้ใหม่แล้วครับนี่ ดู นะ นี่ครับ อันนี้ไม่รู้ใครมามัด ไว้สงสัย น้องเขยผมมันเอาบ่วงมาใส่ครับ ทางหนูครับ เช่นเคยครับผม อย่าลืมครับฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ช่องจักรวาลบ้านทุ่งครับ ผมจะขยันทำคลิปลงเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็ อยู่กับการหาหนูไปก่อนครับวันนี้ ว่าจะดักแค่สิบหลังครับ เพื่อ เผื่อได้หนูตอนเช้าครับพรุ่งนี้จะไป หาสูบปลาครับสูบสระ ไม่ไม่สระใหญ่หรอกครับเป็น ร่องน้ำข้างทางครับผมติดนา ว่าจะไปสูบตอนเช้าเดี๋ยวยังไงอาจจะ มีภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันครับ พรุ่งนี้ วันนี้เดี๋ยวใส่กลับก่อน สิบหลังมาลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไง หมายนี้นี่ ปีที่แล้วได้เยอะเลย ปีนี้รู้สึก จะเป็นหมายปราบเซียนซะแล้วครับ ไม่ค่อยได้หนูเลย ไป หาที่ใส่ครับผม นี่ครับ เจอแล้ว ทาง นี่ครับผม ต้องแหวกครับ เป็นทางหนูครัวครับ แบบนี้ เล็กๆเลี่ยมหน่อย เดี๋ยวใส่ตรงนี้หลังหนึ่งครับผม ไป เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ เรียบร้อยครับ หลังแรก ปิดปิดคุมคุมไว้หน่อยครับ หนูระแวง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนเช้า ไป เดี๋ยวหา ใส่อีกเก้าหลังครับผม หมดไหมไม่รู้ ไปครับ ครับ เหมือนจะมีรอยหนูวิ่งอยู่ข้างบนป่านี่ครับ เป็นเนินขึ้นไปครับผม ตรงนี้เป็นป่า หมดเลย เห็นมันรอยเอี่ยมๆอยู่ครับ ขาวๆข้างใน มีทางวิ่งเป็นทางเลยครับ น่าจะหนูครัวเลยครับ เดี๋ยวหาใส่ตรงนี้สักหลังครับผม ไป นี่ครับ ขาวๆเอี่ยมๆนี่แหละทางหนู มีรอยเล็บรอยเท้าอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไปครับผม ไปใส่ให้เสร็จก่อน เจอแล้วครับผม ดินเปียกๆแฉะๆครับ โอ้ยนี่ รอยครับ อันนี้รอยเท้าใหญ่อยู่ครับ นู่น รอยเท้าใหญ่เดินไม่เป็นทางครับ แล้วก็มีทางเล็กๆตรงนี้ด้วยครับ อันนี้น่าจะหนูครัวครับ รอยเท้าใหญ่ข้างนอกนี่น่าจะหนูพุกครับผม ปาด ใส่ตรงไหนล่ะทีนี้ โอ้ ทางข้างในอย่างสึกเลยครับ อุ้ย หนูอยู่ซี่บนนู้นครับ หนูใส่ข้างบนก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมท่านผู้ชมครับ บรรยากาศดีๆครับ หมดหนาวแล้ว บ้านผม น่าจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับ นี่ครับผมบรรยากาศครับ โอ้โห พระอาทิตย์กำลังขึ้น เจ็ดโมงครับ ออกมาเก็บ กับดัก หนูของเราครับผม ใส่เมื่อวานว่าจะใส่สิบหลังครับ ใส่ได้เก้าหลัง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับ จำได้หรือเปล่า หลังแรก ไป เดี๋ยวไปดูครับ หลังแรกครับเงียบเลยครับผม หนูไม่ออกบอ ปีนี้ได้กินยากจริงๆครับหนูหมายนี้ ปีที่แล้วนี่ผมโอ้โหหมายนี้นี่หมายเด็ดเลยครับ แต่ปีที่แล้วมันเป็นป่ามันครับ ปีนี้เป็นป่าข้าว เออเฮ้อเฮ้อ เฮ้อหลังที่สองก็เงียบเงียบ โอ้ ไม่ใช่จะแห้วแล้วบอก วันนี้นั่น หลุดอีกแล้ว นี่ครับ หลุดตลอดเลยของผม เออ สงสัยต้องเปลี่ยน ต้องไปซื้อ ลวดเชื่อมทองแดงมาเปลี่ยนครับ บรรยากาศ เฮ้ยเชือกตึงเชือกตึงครับเชือกตึง เชือกตึงนั่นนะฮะ นู่นหนึ่งแต้มแรกมาแล้วครับผม YouTube มันจะติดเหลืองไหม ผมก็ไม่รู้ เหมือนกัน จะถอดออกจากกับก่อนแล้วกันครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม เป็นหนูท้องขาวครับโอ้ ว่าจะอยากได้หนูครัวสักหน่อย หลังที่เท่าไหร่ หลังที่สาม เป็นหนูท้องขาวครับ เอ้า อ๋อ ว่าหยิบหนูไปทิ้งไหน ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ แถวชื้นๆเปียกๆนี่แหละผม ว่ามันมีลุ้นนะเฮ้ย กลับลั่นอีกแล้วครับ ลั่นมีตัวหรือเปล่า ทำไมเหมือน นะฮะ มีตัวครับผมท้องขาวอีกแล้ว ไม่เป็นไรหรอกมั้งคลิปผม เอ้ยช่องผมมันยังไม่ได้มีรายได้เปิดรายได้ นี่ครับผม หนูท้องขาวครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่ผมเจอดงหนูท้องขาวหรือเปล่า เออ ยังไงยังไง มาดูแถวนี้ครับ โอ้ยหนูท้องขาวก็ติดง่ายจังโอ้ยแฉะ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  แฉะแฉะแฉะ ข้างในนี้เป็นไงเอ่ย อ้าวกลับลั่นครับกลับลั่นครับ กลับลั่นครับ แต่ทำไม เป็นหนูหรือเปล่า โอ้ท้องขาวอีกแล้วครับผม โอ้ยอย่าบอกว่าไอ้รอยรอยเล็กๆนี่ หนูท้องขาวทั้งนั้นเลยนะ นี่ครับ จม จมคากองข้าวครับ ตัวนี้ โอ้ย ทางหนูท้องขาวตัว ไปชมกันยาวๆครับผม โอ้โห แฉะด้วย สามแต้มครับ หนูท้องขาวล้วนๆเฮ้ย ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลย อยากจะได้หนูครัวสักหน่อย เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผม หลังต่อไปตรงนู้นเห็นแล้วไม่ติดหรอก หลังนี้ลั่นครับ ลั่นแล้วไปไกลด้วยครับ แต่ โอ้ ทางแฉะแฉะ อยู่ไหมเอ่ย โอ้ เป็นภาพที่ไม่น่าชมครับผม ติดนกครับ นกอะไรนี่ มุ่นหมดเลยครับ ตายยังเนาะ ติดขานกครับ เข้าสองขาเลย เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะผม น่าจะตายแล้วล่ะ ไป ไปกันต่อครับผม เฮ้ยติดนก เป็นนกที่ นกกระปูดครับ ตอนแรกคิดว่าตายแล้วยังไม่ตายครับผมติดขา เข้าสองขาเลยแต่ว่าขาไม่หักครับ แต่น่าจะ ตัวนกน่าจะช้ำอยู่ครับ น่าจะรอดนะผมปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ แกะแล้วก็ปล่อยไว้ตรงนั้น มันมุ่น ที่โคลนโอ้โห โอ้อันนี้อะไรนี่ ท้องขาวอยู่นะครับ หลังสุดท้ายโอ้โหมดเต็มเลย เก็บแป๊บนึงครับผม เฮ้ย มดตอม โอ้ยวันนี้ มันเป็นวันอะไรเนี่ย ทำไมเจอแต่หนูท้องขาว หนูท้องขาวทุกหลังเลยครับ หมดแล้วมั้งนี่ หลังสุดท้าย เอ้า ไม่หมดนะ เหมือนจะมีตรงนั้นอีกหลังหนึ่งครับผม เก็บกลับไม่หมด โอ้ยหลังนี้ก็มดเต็มเลย หรือว่าเก็บแล้ว ยังนะ โอ้ไม่ติดหรอกครับ นี่ครับผม หลังสุดท้าย ท้องขาวอีกแล้วครับ เก็บหลังนี้ก่อน โอ้ยเห็นรอยทางแฉะๆรอยหนูใหญ่ก็มีครับแต่ว่า ไม่เข้าครับ แล้วก็รอยนก วิ่ง เป็นทางสึกๆอู้ รุนแรงจริงๆครับ รอยนกวิ่งเป็นทางสึกๆผมคิดว่าน่าจะเป็นนก ไอ้ นกกวักครับ แถวนี้นกกวักเยอะมากครับแถวบ้านผม ไม่มีใครหา ก็เลยเยอะ โอ้ยนกกระปูดน่าจะรอดอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ผลงานครับ โอ้ยมีแต่บักหำใหญ่ครับ บักไข่ใหญ่ครับ กับทั้งหมด เก้าหลังครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอเค กับเหล็กเก้าหลังครับ ได้ หนูท้องขาวสี่ตัวครับโอ้ก็ เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แต่ว่าได้แต่หนูท้องขาวครับเป้าหมายผมว่าจะ หนูพุกหนูครัวครับหนูท้องขาวที่บ้านไม่ค่อยถนัดครับผมว่ากลิ่นมันแปลกๆแต่ก็ กินได้ครับ หนูท้องขาว ไซส์ ไม่ใหญ่ แต่มันก็น่าจะใหญ่สุดก็ประมาณนี้แหละ เท่าที่เคยเห็นครับ วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็ นี่แหละครับ หน้าบ้านหาหนูไว้ คั่วไปกิน สูบสระครับ สูบปลา ว่าจะสูบเช้านี้แหละ รอพ่อ กลับจากวัดก่อนครับ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้ว อาจจะพาไปดูบรรยากาศสักหน่อยครับ สูบปลา มันเป็นสระน้อยๆครับ เป็นช่องร่อง ข้างทางครับผม อ่ะ ยังไงก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปผมครับ แล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องจักรวาลบ้านทุ่งนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่า มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับ คลิปกองข้าวช่วงนี้ขายดีจริงๆครับ คลิปที่แล้วนี่โอ้โหหมานสุดครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับ ต่อให้เป็นหนูท้องขาวก็เถอะครับ ใส่กลับแค่เก้าหลังเอง ได้สี่ตัว แต่ว่าหมายก็หวังผลครับ แต่หมายนี้ผมอยากหวังผลหนูอื่นมากกว่าครับ แต่ว่ามันไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่ายังหมานอยู่ครับ แล้วก็ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ หรือว่า ติชมกันได้นะครับ ช่องผมนะครับ สบายๆเลยครับ พิมพ์มาเลย อันไหนที่ผมตอบคำถามได้หรืออะไรได้ ผมก็จะตอบนะครับ ฝาก ทุกคนนะครับ ทั้ง ทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ จักรวาลบ้านทุ่งนะครับ ไป วันนี้น่าจะต้อง จบเท่านี้นะครับผม โอ้ ให้ดูบรรยากาศครับ พระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้า ที่หมายนาร้าง ก็ เราไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปต่อไป ผมจะทำอะไรจะ มีเวลาได้กองข้าวหรือเปล่า ค่อยไปดูกันแล้วกันครับ ช่วงนี้ ก็จะหาคลิปลงเรื่อยๆครับ คลิปที่มัน ได้ผลงานนะครับ อันไหนไม่ได้ผลงานผมก็ อาจจะไม่ได้ลง ให้ชมนะครับ มีอยู่คลิปนึงแหละที่ลงไปแล้ว ไป วันนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ